ไปชิมเบิ่ง เป็นมากันนี้เลย
สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวหนองคายครับผมพี่น้องครับหลังจากหายหน้าหายตาไปโดนครับผม
จองแล้วมันไม่พอ พอกันหลาย
มื้อนี้พามาชมสวนเมลอนนะครับเนาะของแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาชมสวนเพิ่นว่าสีงามปานใดเนาะครับนัดเพิ่นไว้นะครับเดี๋ยวพามาชมนะพี่น้องนี่อยู่ในสวนเพิ่นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม สวนนี้ สุดยอดอยู่ครับผมกำลังเริ่มเฮ็ดเพิ่นว่ากำลังเริ่ม เดี๋ยวพาไปชมเจ้าของสวนเพิ่นเนาะพี่น้อง ว่าเป็นแนวใดครับคุณครับ นี่ครับเดี๋ยวสลับให้เบิ่งครับ นี่ครับผม สวนครับผม อันนี้ลูกค้าเพิ่นมาซื้อของนะครับนี่มาซื้ออัน เมลอน เอาแนะนำตัวหนะครับ แนะนำตัวหน่อย
ครับผม ครับสวัสดีครับ <laughs> อยู่ผลกสิเอิญแต่ยายพงหั่นนะครับ
นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ พี่พงษ์เนาะครับเนาะ
ครับมาพี่ก็ได้เป็นใหญ่คือเก่าครับผม
นี่ เป็นไงคือเก่าครับ
<laughs> ก็มาหัดปลูกครับผม
นี่อันนี้กลับมาได้จากโดนบันไดแล้วครับนี่
ประมาณ2 ปีครับ
2 ปีนะครับเนาะก็เริ่มเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ 2 ปีกว่าๆครับก็ทดลองหลังจากนั้นมาเรื่อยๆก็ถือว่าพอฮู้เรื่องนะครับเพราะว่าโครงสร้างอิหยังเราก็ยังเป็นการทดลองอยู่แต่ตอนนี้ก็ถือว่า
เริ่มเฮ็ด อ๋อ ครับผม ครับผม
มั่นใจพอสมควร
นะครับผมอันนี้คือแรงงานไทยอิสราเอลนะครับกลับมาแล้วกลับมา
ครับโอเค ครับ
ประยุกต์ใช้
ครับ
มาเฮ็ดสวนนะครับ นี่สวนพาชมนะครับพาชมนะครับนี่
ครับครับผมตัวนี้ก็คือ
อันนี้พันธุ์ยังครับนี่ครับ
เป็นของไอ้สวีทดี25นะครับ
สวีทดี25 อ๋อ
ครับปกติฟาร์มแม่ใหญ่เพิ่นเนี่ยเพิ่นสิ เอาไว้ต้นละหน่วยหรือ 2 หน่วยนะครับ
อ๋ออันนี้เขาอยู่กำลังทดลองนะครับเนาะ
ครับเราก็ทดลองมีหด4หน่วยครับแต่2หน่วยก็ใหญ่ได้ตามสเปคของเขาอีหลีนะครับ
อ๋อครับผม
ก็คือความหวานตอนนี้ก็มาได้โอเค
อ๋อ
นะครับตอนนี้ก็พร้อมเก็บเกี่ยวเริ่มทยอยเก็บเกี่ยวนะครับผม
พร้อมเก็บเกี่ยวโอ้มีคนมาซื้อหลายอยู่เนาะครับเนาะ
ครับครับก็พอได้อยู่ครับ
อันนี้พันธุ์ยังครับนี่ครับนี่ฟังทางนี้
ตัวนี้เป็นของพอร์ตออเรนจ์นะครับผมที่
อันนี้ Port Orange นะครับเนาะ
ครับที่เป็นของตะไคร่ที่เขาว่านั่นนะครับ
อ๋อตะข่ายเนาะ Port Orange
อา ยุนี่สิยาวกว่าตัวผิวเรียบ
อ๋อครับผม
นะครับ ตอนนี้อีกประมาณ10 วันตัวนี้ก็สิได้เก็บครับผม
10 วันเนาะครับเนาะ โอ้ ลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อเนาะพี่น้องเบิ่งนะครับลูกค้าเพิ่นทางถ่ายรูปครับ อายุใกล้แถวอันอำเภอศรีเมืองใหม่อันนี้บ้านโนนจิกเนาะครับเนาะนี่ครับมาอุดหนุนได้เด้อครับผมนี่
ครับนนจิกนนม่วงครับผม
เรามาเบิ่งครับผมชมครับโอ้ย เบิ่งจ้ะ
ครับเดี๋ยวสิปาดให้เพิ่นชิมอยู่มื้อนี้
อิสราเอลมีแต่แบบสีเนาะครับเนาะนี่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 มีแต่สีนี่พี่น้อง
แม่นครับมันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ
ครับ
แต่เฮาก็ปรับเปลี่ยน
อันนี้ข้างในสีอย่างครับนี่
ตัวนี้ข้างในสีส้มครับ
สีส้มอ๋ออยู่อิสราเอลข้างในสีเหลืองเนาะ
ครับก็มีหลายอย่างพอสงกรานต์นี่ก็สิเปลี่ยนอีกพันธุ์หนึ่งสีเขียว
อ๋อครับผม
สุกสีเขียวก็สิมีนะครับสีเหลืองก็สิมีครับผม
อ๋อนี่ครับพี่น้อง
ก็ทดลองพันธุ์อื่นไปด้วย
นี่แหละครับทดลองนะครับนี่แรงงานไทยอิสราเอลนี่ปลูกเป็นโดมเลยนะครับนี่เนาะ โดมนี่ลงทุนหลายปานใดครับนี่ครับนี่
ครับตัวนี้ก็ประมาณ 9,000 กว่าบาทเกือบหมื่นนะครับโดยที่บ่มีค่าจ้างต้องเฮ็ดเอง
โอ้หลักหมื่นนะครับ ค่าจ้างเฮ็ดเองนะครับลงมือเฮ็ดเอง
ครับ ก็ต้องทำเองครับผม
นี่ครับไปอยู่ทั้งพุ่นไปอยู่แถวเขตใดครับนี่
ไปอยู่ตอนนั้นอยู่แถวกลาง
กลางตอนบน
ตอนบนนะครับแถวปัสสาวะ
ปัสสาวะเนาะครับเนาะอ๋อ
ครับประมาณนี้นะครับ
อันลงนาตาเนียไปเนาะครับเนาะ
ครับครับแถวๆนั้นละพี่น้องก็สิฮู้จักดีอยู่ดอกโซนนั้น
อ๋อ ครับผม
<laughs> แถวตลาดเทียละครับผม
นี่นะครับ ไปอยู่พุ่นจักปีแล้วครับนี่
5 ปี 3 เดือนครับ
5 ปี 3 เดือนเต็มเป๊ะเลย
เต็มเป๊ะครับผมก็ตามระเบียบเพิ่น
นี่นะครับ เลยกลับมาเฮ็ดอยู่บ้านนะครับพอได้อยู่เนาะ
ครับครับ ก็
หลายคนก็
ทดลองไปเบิ่ง
แมน
สมเฮาได้ไป <laughs> ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมสวนต่อนะครับเนาะไปครับผม นี่นะครับโอ้ลูกค้ามาถ่ายรูปพร้อมเนี่ยพี่น้องคุณครับ พูน มีแต่ลูกค้ามาถ่ายเด้บ่ธรรมดาเด้ผู้ใด แผนกอัน
เออว่าได้มากันแนวโม่เนาะ
ถ่ายรูปเนาะครับเนาะ พูนแตงโมก็มีนะครับพี่น้องพูนแตงโมลอยฟ้าด้วยครับนี่พูน พูนแตงโมได้บ่ครับนี่
แตงโมบ่
สีชมพูนี่อันนี้มีการ ตัวนี้นี่อัน
แตงโมสุกแล้วนี่
ไอหลอดสีชมพูนี่อันลูกที่เท่าไหร่นี่ครับนี่
ตัวนี้สุกแล้วเป็นตัวนี้เขากำหนดอันอายุครับผม
บ่ได้หมายคืออันจำนวนลูกหนึ่งลูกสองบ่ครับนี่
อ๋อตัวนี้ก็คือเขาไว้คอ
ไว้ขอ
เอาขอ16ขึ้นไป
อ๋อขอ 16 ขึ้นไป
ถ้าเป็นหมักแตงโมแม่นถ้าเป็นเมลอนนี่ก็คือ
อ๋อ
4 9ถึง13 นะครับก็คือตามทฤษฎีเพิ่นหั่นนะครับตามความแม่ใหญ่ที่เพิ่นแนะนำมานะครับ
9ถึง 13 อ๋อตามทฤษฎีเนาะ นี่พี่น้องโอ้ เบิ่งนะครับผม พี่น้องมันจะ
สุกหมด
โอ้โห
ปกตินี่เขาเฮ็ดอยู่นี่พี่กายนี่ มันอยู่ที่6 กิโลก็ได้หน่วยหนึ่ง
อ๋อ
แตงโมนี่ ถือว่ารอบนี้มัน มีปัญหาผิดหวัง เป็นลาน้ำค้างมาถามหาก่อนนี่ก็ ได้เป็นแนวนี้
นี่ครับเป็นโดมที่เรามาเฮ็ดอยู่ประเทศไทยนะครับเนาะนี่กลับมาก็เอาเฮ็ดโดมพี่น้อง เบิ่งครับ โดมน้อยๆนะครับเนาะอันนี้โดมบ่ใหญ่นะครับราคาก็หลักหมื่นนะครับโดมนี่ประมาณ6เสา หลักหมื่นนะอันนี้เป็น ไอ้ลูกค้าเพิ่นมาซื้อนะครับผมครับ
เอาเพื่อผ่าชิมสักลูกผ่าลูกน้อยลูกใหญ่
นี่ ลูกค้ามาซื้อครับพี่น้อง แตงโมครับ นี่
จงแหวกไปเลยปากกันตะลูกนั่น
กำลังสุกเดี๋ยวไล่เยอะไล่เยอะ เพิ่นมาถ่ายเก็บ เอามาถ่ายอีกเด้อ
นี่ครับลูกค้ามาอุดหนุนนี่ครับโอ้ลูกค้าโอ้โห โอ้โห นี่ครับพี่น้องลูกค้ามาอุดหนุนเพิ่นนะครับเนาะแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
เมลอนนี่เดี๋ยวจะพาไปสวนแตงโมอีกพี่น้องครับ อันนี้แตงโมอยู่ในอันโดมนะครับเนาะนี่ครับ อ๋อ กรอบดีนี่
เอาพาเบิ่ง
นี่แหละครับเจ้าของสวนสะพายเบิ้งครับพี่น้อง
เอาซิมเบิ่ง ว่าสิหวานบ่หวาน
นี่ครับ
เครื่องวัดเฮาบ่มีเฮาเอาซิมเบิ่งนี่ล่ะ
นี่พี่น้อง มาเบิ้งนะครับนี่
มันปกติมันจะมีเครื่องวัดความหวานต่อ
โอ้กรอบเลยครับเนาะ นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ เบิ้งพี่น้อง
ผมมาชิมก่อน
มาผู้มาซิมมาแม่อัน ลูกค้า นี่ครับ ลูกค้ามารอครับผม
กัดบ่ได้หรอก
นี่ครับอีกจังหน่อยก็สิพร้อมขายเมล็ดพร้อมเนี่ยครับเนาะ
อ๋อ <laughs> เมล็ดที่จริงเฮาก็เก็บไว้ปลูกรุ่นต่อไปก็ได้ครับ
นี่ นี่พี่น้องโอ้โห
รุ่นต่อไปก็ได้ แต่เดี๋ยวเอาไปแล้วเนี่ย
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเมียดเนาะไปปาดบ่อนนี้แล้ว
หวานแซ่บครับ
หวานบ่ครับ
หวานเจี๊ยบ
เนาะ
ปานกินน้ำตาลพี่น้อง
อืม เอาไปปั่นเนาะ
ไปปั้นนี่แซ่บเลย
อืม
จมูกยังแดงเลย
โอเคเนาะครับเนาะ
นี่แซ่บพี่น้อง
หวานหวานเนาะ
กูบ่ทันได้กินอยู่
เอาจุดก่อนนี่
ไปกัดเด็กรู้เจ็บจังไร
นี่พี่น้องโอ้ มื้อนี้มาบ่ได้นะได้แต่แตงโมมื้อนี้ มาได้แต่แตงโม
ง่ายน้อยเดียวเนาะ
น้อยๆเดียวเป็นได ลูกค้ามาซื้อเป็นไดครับถูกใจบ่
หวานค่ะ
หวานบ่
หวานมาก
หวานมากโอ้
เมื่อหนักเห็นบ่ล่ะมันมีผู้อยากแล้วหรือเปล่า
หวานบ่ครับนี่ฮะ
หวาน
เพราะว่าถ้าบ่หวานขนาดสิบ่ให้ซิมน้ำ
อ๋อ เดี๋ยวสิพาไป
เขาเรียกอะไรนะแคนตาลูปบ้านนอก
แคนตาลูปเนี่ยแคนตาลูป
แคนตาลูปบ้านนอกบ้านหน้าเฮา
แคนตาลูป
แกงจริง
แตงไทยแตงเทศเท่านี้ล่ะ ครับตัวนี้ก็ ลองพาซิมเบิ่ง
นี่เอาให้
แดงบ่หวานบ่
แดงบ่
กินอิ่มแล้วละเมื่อเนาะเฮาเนาะ
มันอาจสิลูกน้อยแน่แต่ว่าก็หวานอยู่
เมื่อ นี่ครับ ให้เพิ่นพาเบิ่งนี่ครับอันนี้พันธุ์หยังกับแตงโมนี่ครับนี่
กินอิ่มแล้วก็สิได้เมื่อได้บัด
ตัวนี้เป็นของซอนยาครับ
อู้
โอ้ครับเปลือกบางกรอบ
เปลือกบาง
เขาปลูกที่แน่มันเลยอันนี้นะครับล่าน้ำค้าง
พร้อม
บ่ได้
ประมาณกวนแน่ ปกตินี่เพิ่นสิใหญ่กว่านี้หลาย
ครับ เดี๋ยวสิให้เราพาไปชมมัน
เปลือกบางได้หน่อย
ข้างนอกเนาะข้างนอก
จะไปเบิ่งสวนที่กำลังปลูกไว้ทั้งนอกแปลงเปิดครับ
ไปเบิ่งข้างนอก ครับผม
ดิจะติด
นี่
ไม่ได้เท่
ไปแล้วครับเจ้าของสวนเพิ่นสิพาไปเบิ่งแตงโมครับอันนี้ปลูกข้างนอกนะครับเนาะ อันนี้เป็นปลูกข้างนอกเป็นระบบน้ำหยดเนาะครับเนาะ
ครับน้ำหยศครับแม่นครับตัวนี้
นี่ เจ้าของสวนไอ้พงนะครับเนาะ เบิ่งครับไอ้พงเขาสิพาไปเบิ่งต่อครับ นี่ระบบน้ำหยดอันนี้พันธุ์หยังครับนี่พันธุ์บ้านเฮาบ่ครับนี่
ตัวนี้เป็นแม่นครับพันธุ์บ้านเฮาก็กินนารีครับแตงโมลายนี่ล่ะครับ
กินนารีเนาะครับเนาะ
กำลัง
อ๋อใส่แบบระบบน้ำหยดคืออิสราเอลเลย
เป็นเพียงแค่ น้ำหยด ครับแต่ว่าเพียงเฮาอัดปุ๋ยบ่ได้แห้งดันน้ำบ่พอก็คือใส่วิธีหยอดฝังเข้าไป
อ๋อ อ๋อหยอดฝังเข้าไปครับ
ครับ ครับก็คือว่าโอเคอยู่แต่มันเป็นดินใหม่นำนะครับหน่วยนี่ครับ
ไปเบิ่งพี่น้อง นี่เบิ่งพี่น้อง
ก็ถือว่า
อ๋อ
เหลือแต่ใส่วิธีสูตรเฮาเฮ็ดให้มันความหวานให้มันได้ครับ
นี่ครับ นี่ครับแตงโมเบิ่งเนาะ
อีกหน่วยหนึ่งก็เป็นกินนารีก็สิ แปลงนี้เฮาบ่ได้ลงส้นหญ้าครับส้นหญ้าอยู่อีกแปลงหนึง
อ๋อตัวนี้ลงกินนารีมันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
พี่น้องมาเบิ่งครับ
ก็กำลังก็พอใส่อยู่ครับ
นี่
ลูกก็กำลังงาม
เบิ่งครับกำลังงามพี่น้องเอ้ยคุณครับโอ้อัน ก็หน่วยหนึ่งตัวนี้ อันนี้พันธุ์หยังครับเนี่ย
ใส่ ตัวนี้มันก็เป็นแตงโมลายนะครับแต่มันเป็นขะมานำ
นี่ แต่ว่ามัน สีจางกว่ากันเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันสีจางกว่ากันเบิ่งพี่น้อง
แม่นครับ แต่ก็หวานด้วยกัน
พูนโอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งโอ้ นี่ครับ ระบบน้ำหยดมันสิดีอย่างหนึ่งเนาะมัน สามารถอันนี้ง่ายกว่าการโฮดเนาะมันเจริญเติบโตดีกว่า
แม่นแม่นครับแม่น ก็คือเป็นระบบของเพิ่นหั่นน่ะโลดมันใช้ได้มั่นใจเพราะเพิ่น
นี่ครับผม
ประสบผลสำเร็จมา
จาก
ทางประเทศ
นี่แหละครับเราเอาความรู้จากอิสราเอลมาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาพี่น้องที่แคบๆกับปลูกได้นะครับเนาะ
ครับมันคือ
นี่
ที่ปลูกบ้านนี่ละแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ปลูกเฮาก็ปลูกพืช กินน้ำขายได้พร้อม
นี่ครับเสียอิสราเอล
ครับ
กลับมาอยู่บ้านมาปลูกผักขายพี่น้องเลย เดินพี่น้องโอ้เต็มครับ นี่เราผู้ใดอยู่ใกล้แถวนี้มาอุดหนุนนะครับเนอะพี่น้องอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับเนาะอยู่บ้านโน่นจิกเนี่ยพี่น้องมาอุดหนุนเรานะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหลายๆอย่างครับ เดี๋ยวสิแปะหน้าเฟซไว้ให้ผู้ใดอยากติดต่ออุดหนุนนะครับมีแตงโมมีอย่างอีกครับเอาเจ้าของสวนบอกว่ามีอย่างไหนครับนี่
ตอนนี้ก็พริกก็มีครับมันแก้วก็มี
มีพริก มีพริกมีมันแก้วมีแตงโมนะ
แม่น แม่น แตงถั่วฝักยาวหมู่นี้เฮาก็มีก็ปลูกคือกันครับผม
เดี๋ยวผมสิแปะหน้าเฟซไว้ให้เนาะเดี๋ยวสิขอเฟซแปะหน้าเฟซไว้ให้เพื่อใครอยาก
โอเค ครับครับ
ชิมเนาะแตงโม
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวผมสิแปะหน้าเฟซไว้ให้เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนต่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิแปะเฟซไว้ให้เนาะสำหรับคนอยากมาอุดหนุนสำหรับพ่อค้าแม่ขายเนาะเพื่ออยากมาซื้อ หน้าสวนเลย บักโม่งามๆพี่น้อง เบิ่งครับ งามๆมีแต่หน่วยงามๆครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนต่อนะครับเนาะไปชมกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งครับผมอันนี้ภรรยาเจ้าของสวนมานี่ โอ้ยอัน
ไปเด้อ
เมื่อนั้นผมจองไว้คือบ่ได้ครับเมื่อนั้น
บ่จ้าซื้อๆเด้อ
นำบ่ทันบ่
โอ้ยขอโทษหลายๆ
ฮะ
มัน
ผมจองไว้เมื่อนั้น
หมู่อยู่เมืองใหม่เห็นตีเขาโทรมาก่อน
บ่ได้กินหลายปานใดได้กินหน่วยบักหมูหน่วยหนึงกับอันนี้
เออ เอาเราไป
ออกรายการ
หน่วย
ออกกล่องเลย
นะพ่อ
หนึง
กินแล้วค่ะหน่วยหนึงก็
แม่
นี่อันภรรยาเจ้าของสวนมานี่
กิน
เบิ่งเลยพี่น้องโอ้โห บักโม่น้ำหยศครับเป็นไดครับ
แต่ว่าก็เป็นวิธีที่ดีเขาว่าแกล้งแตงโมแกล้งให้มันหวานก็แม่นความเขา
นี่ แมนแก้ง แมนครับ
เป็นสูตรบ้านเฮาครับ
นี่เจ้าของสวนเบิ่งบักโม่เต็มเลยครับ
ก็เริ่มแน่แล้วละ <laughs> ครับ
นี่
มันแห้งแล้งหลายบ้านเฮาก็พอเป็นหน่วยให้อยู่
เนาะ
ครับผม
แต่ว่าระบบน้ำหยดนี่ดีเนาะครับเนาะ
ครับครับก็ถือว่าโอเค
ขนาดบ้านเขาเป็นดินทราย
ครับ แม่นครับ
ก็ยังปลูกได้สวยงาม
แม่นก็ยังปลูกได้
บ้านเขาแห่งดินดีกว่า
บ้านเฮาดีกว่าเขาหลาย <laughs> ก็จังว่าพยายามกำลังหาเฮ็ดครับ
เบิ่งครับ นี่ครับสวนอีกสวนหนึ่งนะครับเราปลูกมันนะครับมันแก้วแล้วก็แตงโมนะครับ นี่ครับอุ้ยแตงโมมีแต่หน่วยงามๆพี่น้องเอ้ย หน่วยกำลังพอกินเลยครับนี่
ใกล้แล้ว
นี่ครับ
<laughs> ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงสิเดี๋ยว
นี่ครับ
ปั้นน้ำครับก็สิ เจาะน้ำเพิ่มอีกอยู่ตอนนี้น้ำบ่พอ
โอ้อยู่ น้ำบ่พ่อแมันบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
มีถังบ่อยู่นี่
ถังมีครับมี
อ๋อ
พอมันต้องให้ไวกว่านี้ครับ
เพราะว่ามันต้องหยดเร็วกว่านี้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับบ่น้ำนี่ถือว่าระบบแห้งถือว่าแห้งอยู่โอเคอยู่
เพราะว่า อ๋อแต่ว่ามันพื้นที่มันหลาย
แต่ว่าการใส่น้ำเขาใส่หลาย
พื้นที่มันหลาย
แม่น
น้ำอาจจะบ่พอ
แม่นครับ ถ้าต้องเจาะอีกบ่อหนึ่ง
นี่ครับ เมืองครับสวน
เก็บเลยเก็บเลยดอกแค่เอาไปออม
เบื้องน่ะสวนหมกโม่แล้วพี่น้องหลายหลายครับ หมกโม่โอ้ยหน่วยเล็กหน่วยน้อยพี่น้อง
มันแก้วมาเบิ่งมันแก้วซุ่มที
พูน ครับ
เก็บอยู่ก็หัวก็
ไปครับ
อันนี้อยู่
นี่ครับพี่น้องอุ้ย เบิ่งครับมีแต่บักโม่แตกยาวๆพี่น้องเอ้ยพูนครับ ปานอยู่อิสราเอลพี่น้องดกหลายครับพูน
ตัวนี้ละนี่พันธุ์ที่เจ้าซิมนี่หวานตัวนี้
พูน พูนพี่น้อง
มาซื้อเด้อจักหน่อยเด้อ
ว่าแต่วันว่าเก็บให้ยันอีกนะ
ยันนี่บ่ได้ยันนี่กำลัง
นี่
อุ้ยมันหน่วยใหญ่เหรอเล่นี่
อันนี้อยู่ก็ใกล้สิสุกแล้ว
เอารถเอารถเอารถไป
สิสุกใส่ปีใหม่นะตัวนี้ก็ได้
เพิ่มก็ได้ดอกเต้าห่วงเพิ่มยังกินแซ่บ
เออ บักแตงเราก็มี
เอาแกงกินกับปน
พูน โอ้พูนนะ
กับก้อย
พี่น้องเบิ่งดูว้ายเอาอยู่บ่เธอ พี่น้องพูน
เอาติล่ะ ปิดใส่เสือติล่ะ
มันแก่ พูนครับหมกแตงก็มีพี่น้องเอ๋ยสวนผสมครับ นี่แหละครับกลับมาจากอิสราเอลบ่ให้ว่างเลยพี่น้องเอ๋ย ไปลักก็น่า
เงินเก่าเพิ่นบ่ได้ใส่ได้น่ะ
บูนพี่น้องหมกแตงครับ
จ้าผู้พูดเก่าบ่ได้ใส่
สวนผสมเด้อพี่น้องเด้อ
โถงฉันมาฆ่าหมู่เก่า
นี่ครับเป็นสวนผสมนะครับมีทั้งแตง มีทั้งบักโม่ มีทั้งมันแก้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปชมครับเจ้าสองสวนเพิ่นมาไปชมสวนที่เพิ่นกำลังขุดบักมันแก้วไว้ว่าซั่นพี่น้อง
เขาบอกว่าแห้ง นี่นางกำลังสิห้องอยู่เขาว่าอย่าปากเขาว่า
บุ้ยพี่น้องเบิ่งบักแตง อัน
แล้วจ้าเขาเอิญ
พูดน่ะบักแตงแนวเพิ่นพี่น้องโอ้ย พูน เบิ่งดูซ้ำแขนพี่น้อง
ไอ้นี้มันก็เป็นใบ
โอ้ย
เอาปะโป้มันก็ได้สวม
นี่เบิ่งเจ้าของ ไอ้ภรรยาเจ้าของสวนเสืออิสราเอล อันนี้ออร์แกนิกแม่นบ่ครับบ่ฉีดยาแม่นบ่ครับนี่
เขามาแล้ว
อืม
เออ
อืม
เขาเดี๋ยวน่าเขาอยู่ในหัน
อืม ใส่สูตร แบบว่า
ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับพี่น้องหวานแซ่บครับ อือหือ
กินได้เลยจ้าเจ็บกิโล ขี้เถ้าและน้ำม่วงนะจ๊ะ
อือหือ กี่เท่าได้ยังครับ
ขี้เถ้าน้ำมวกบ้านเฮาเอิ้นน้ำมวกภาษา กลางเพิ่นจะเอิ้น
น้ำเข้ามาบ่
น้ำซาวข้าวสิคะ
อ๋อน้ำซาวข้าวอ๋อ
บ่เอาบ่บักแตงนั่น
เอาไม่ทราบหรอกแก
เอา
เอาอีกเศร้าหนึ่งเป็นสามเศร้า
สามเจ้าคือบ่เอาถุงมา
บ่ไปเสียเอาฝั่งทางรถไฟ
อือหือ
อุ้ยมัน สั้น อันนี้ไม่ทราบบ่ละบาด
นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่ามะแกงขาว
เอามาโชว์หน่อยเจ๊เจ้าของสวนน่ะเอาสวยๆเอาแบบจับมาโชว์หน่อยจะได้ถ่ายรูป
โอ้ยข่อยเลยจะคือบ่มักกล้องจะเห็นพ่อเอ้ย
ไอ้บอลมาเบิ่งไอ้บอล เนี่ยเห็นบ่คน
พูดไปเบิ่งมันแก้วคุณค่ะ
นะไปเบิ่งมันแก้วครับ
มันแก้วม่วงนะจ๊ะ
อือหือ
แล้วพักกันก่อนก็มีแหม่
มันม่วงหรือมันหยัง
เอาผมมีรถไถมีแต่รถโจกอิสราเอลฮะม่วงก็มี
ฮะ มันม่วง
ม่วงก็มี
อันนี้เหลืองเหรอ
ตัวนี้เหลืองเหลืองนี่หวานกว่าม่วงได้
เหลืองมันคือหัวคือสีม่วง
อือหือ
โมแม่นซุ่มม่วงก็มีม่วงก็สิเงาม่วง
อือหือ
มันบ่เป็นอันนั้นเนาะเขาเอิ้นเป็นหยังเกาะ
เป็นแม่งเป็นบ่งบ่
มันคือบ่เป็นเหรอ
อืม
เฮาต้องมีวิธีดูแลสิคือตรงนี้เด้มัน
นี่พี่น้องเบิ้งครับโอ้โห
นี่มันม่วง นี่เหลืองอยู่
ไขมันม่วง
ต้นหนึ่งนี่เบิ้งที่พี่น้องบักหลายเลยนี่
มันม่วงก็มีให้ในเงานั่นมันม่วง
โลจักบาทไป้
อุ ย
โลซาวซาวเดียวครับ
คุณครับ
โอนดีล่ะโอ้เงามันไงนึงกูถ่ายไปเนี่ย
ขออีกแล้ว20 บาทเด้อ
เออ
ได้เอาใ
ข่อยเอาสีม่วงเด้อ
บุ้ย
ห้สดๆโดยม่วงก็มีจะเอาม่วงบ่
เบิดนะมื้อนี้
โอนดีล่ะ จักมาแบบใดเนาะ
เบิ้งพี่น้อง
นี่มันม่วง
เจ้าของสวน
มันม่วงมันเงานะบ่ มีแต่รถโจกนี่นะครับนี่รถไถบ่มีรถโจกอิสราเอล
เนี่ยรถโจ๊กอิสราเอลน่ะ
อยู่พุ่นขับมา5 ปี
บ่มีว่างเลยเนาะ
มาอยู่นี่มีแต่รถจก
แอร์ก็เย็นเย็นอยู่พุ่นก็ได้ ครับพี่น้อง แค่สีละ
นี่มันรถจกรถไถ
เนี่ยรถโจ๊กอิสราเอลของแท้
ครับ
นี่บ่มันม่วง
โจ๊กเนี่ยใดก็มีแต่ว่ายัลล่ายัลล่าวะเตี้ย
นั่นละเงา ยันล่าว่าสั่น
เมื่อยหยังบัด
<laughs> ยัลล่าอย่างเดียว
เมื่อยบ่
หัวมันเห็นบ่นั่น
โอ้
หัวหมู
ยันล่ะแปลว่าเร็วๆ
เร็ว
เร็ว
โอ้
ๆภาษาอิสราเอลครับยัลล่ายัลล่าอย่างนั้น
นี่ละ แอร์เย็นเย็นผู้ใดก็ว่าแต่รถโจอิสราเอลนี่แอร์เย็นคือหยังนี่ว่าสั่น
ว่าบ่อีแดมยันล่ะว่า
ไอ้เบิ่งได้ออกได้เจ้าบ่
สิมาโจกข่อยบ่ได้เด้นี่
เอาให้
นี่ครับ เจ้าของสวนผ้าลุยเลย เบิ่งแดงนะ
มีแต่เงาม่วงอยู่
เอา
นี่มีม่วง
บ่กินไปเจ้าเอา
ไม่ใช่เป็นเหลืองเดี๋ยวสิให้ เบิ่ง
มีทั้งมันม่วงมันเหลืองพี่น้องเอ้ย
เหลือง มีม่วงอยู่เขาแม่ค้าเขานัดส่งแม่ค้าอยู่มื้ออื่นแต่ว่าเขา
มีแม่ค้ามาสั่งจองพร้อมบ่ครับเนี่
บ่ทันล่ะ
แม่ข่อย
ย
สิบ่ทัน
เฮ็ดไข่เต่าหั่นนะ
เอาอยู่บ่อันข่อยส่ง10
ไข่เต่า
โลนี่ลดให้อยู่ได้
อือหือ
บ่ข่อยบ่กินหลายปานนั้น
ถุง10 โลเนี่ย
โอ้ยข่อยเฮ็ด
บ่
ก็เป็นราคาส่งนะ
ข่อยเอาแล้วค่ะกินเอาไปจีกินซื่อ
นี่เน่นี่
เฮ้ยบอกอันได้หน่อยมาซื้อดีกว่า
เออ
ไปก่อน
รับประกันหวานหวานจริงๆ
ได้หน่อยมันทอดไหม
เออแม่นเนาะ
ๆอืม
นี่ครับ
มันม่วงมันม่วง
เออมันม่วง
มันเหลืองเด้
มัน
เหลืองก็มี
อันนี้เหลืองน่ะ
นั่นเหลืองบ่
โอ้ตัวนี้หัวมันใหญ่นี่
แมน
นี่
เจ๊อย่ามือไปใกล้เดี๋ยวรถแมคโครจกมือ
รถโจ๊กเราเมีย
เหมือนคนเห็นแป๊บเดียว
โอ้พี่น้องเอ้ย
แต่คือว่าสีเหลืองมันแสบอุ้มสีม่วง
แมนสีเหลืองแต่ตัวนี้ก็อันนี้กันเขาว่ามีประโยชน์อิหยังเกาะฮะสีม่วงอิหยังเขาว่า
เอากูมักสีม่วงแหม
นี่อิหยังเกาะ
ก็ตามมาเร่ง
เออ
จ้า
เอาภาษาวัยรุ่นเขา
มึงพี่น้องครับ ปุ๋ยกับบ่ได้ใส่ยาก็บ่ได้ฉีดหัวงามงาม
เออแต่มันเห็นปลูกกินไว้ก็ยังเป็นหัว
โอ้ย
อยู่ที่ระบบน้ำเนาะครับเนาะระบบน้ำดี
อย่าว่าอย่าว่าว่าว่าอย่าว่าเออ
อย่าปากกระเด็น
นี่เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยยกตัวนี้จับออกได้ละเมีย
นี่
ตัวนี้เนาะ
เมียเมีย
อันนี้
เออถือรถจก
เจ๊เจ้าของสวนนะครับอันนี้
เออนี่ไง เออนี่เด้
ไม่ธรรมดาเป็น
เออ
เจ๊เจ้าของสวนสามี
คิวซี่ได้นี่ คิวซี่เด้
เป็น
ถือว่าอัน
ตัวได้ซับหัวแล้วนั่น
เป็นเจ๊อัน
น้ำแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
แต่ภรรยาอิสราเอลด้วยนี่ สร้างบ้านหลังละ20 ล้านลืมถ่ายบ้านให้เบิ่งนะ
จะมาดีแท้ดิ
คนมาย่อเด้อเศร้าล้านเนี่ย คนมาย่อมืองานคืน
มีแต่ผู้เงินเงินล้านผู้เอา
เออ มีแตล้าน
เบิ่งพี่น้องอุ้ย
โอ้ย
ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อมั่นพี่น้อง
แปดอย่างดี
ราคาบ่แพงราคากันเอง เบิ่งดูครับ
มันบ่แม่นบ่นั่น
หลายหลายครับผมคุณ
อันนี้ซื่อๆมันกำลังกินผิวนะ
อุ้ย
ไม่ขมนะคะไม่หืนนะจ๊ะ
มันขาเฮือนเขามาขึ้นแล้วข่อย
รับประกันหวานจริงๆ
อันนี้จะดึงเขาปลาด้วยจ้า
คุณนะอุ้ย
บอก
เจ้าเอาสีเหลืองไปนำ
คุณครับ
เออเอาสมกัน
คุณพี่น้องโอ้ย
สมกัน
แม่น
แต่นี้เอาสมกันเด้อ
มันจังอันนี้สีเหลืองนี่
สมกันบ่อีหล่ะ
นี่นะครับกลับจากอิสราเอลได้ที่ ได้ทางได้บ้านได้เฮือนนะครับ เบิ่งดูพี่น้องกลับมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านเฮาคือเก่าครับ
มันแก้วครับ
มันแก้วบ่นี่
มันแก้วไหมปลูกไหม
นี่มันแก้วใหม่แม่นเบิดเลยพี่น้องโอ้ นี่ครับใส่ระบบน้ำหยดอิสราเอลเลยของแท้เลยครับนี่
ครับกำลังหดอยู่บ่ในหดส่วนมากเน้นหดทั้งเพื่อน
ตัวนี้อยู่พุ่นนี่เขาใส่
ใส่อยู่หน้าปั๊ม
หน้าปั๊ม
แม่นเห็นเขาอยู่
แม่น ตัวนี้สิใส่อยู่หน้าปั๊ม
แต่ไปเห็นทอใหญ่ๆเนาะ6 นิ้ว 5 นิ้ว
แม่นครับตัวนี้เป็นหน้าปั๊มแล้วก็สิมี แรงดัน
เออ
อัด
แม่น
เป็นวาล์วแรงดันอัด
วางหันสิเขาเอิ้นแอร์แวร์กันแต่ว่าก็ซอยได้อยู่ข่อยก็ใส่ปีนี่
แมนแมนครับแมน
ปีกายนี่บ่ได้ใส่เอาปั๊มดันอย่างเดียว
อ๋อนี่ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค
ปลูกน้ำหยดแบบนี้เลยเลยพี่น้อง ได้การเลยครับผม
โอ้มีหัวบาดน้ำแตก
น้ำแตก ส่วนมากสิเป็นหนูกัดเนาะ
เออแม่นเป็น เปิดว่าวนี่ไว้ทาก็ได้
นี่ พี่น้องเบิ่งครับโอ้
ปิด ตัวนี้ไว้
นี่นะครับสวนบักพริก เบิ่งดูครับโอ้ ระบบน้ำหยดแบบอิสราเอลเป๊ะเลยพี่น้องครับ นี่นะครับ แรงงานไทยกลับมาจากอิสราเอลก็มาลงทุนอยู่บ้านเนาะทดลองเบิงลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกมานี่จักปีแล้วครับนี่
ตัวนี้ก็เข้าปีที่สองครับ
เข้าปีที่สองเนาะ
ครับผม
จังสิเห็นผลเนาะ
แม่นครับ
ปีแรกกะ
มันก็มีพลาดมีอันนี้แน่ก็ต้องยอมรับว่าเราต้องมาลองลุยเบิ่งก่อน
ลงทุนไปก่อน แม่นครับผม
ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เฮาถ้าเฮาเฮ็ดได้นะครับ ตลาดตะลี่มันก็สิเริ่มเข้ามาหาเฮาเอง
ทั้งปุ่นนี่ยังครับ
สายน้ำแตก
บ่ทั้งปุ่นปลูกอย่างครับ
อ๋อเป็นเบิดดอกที่แล้วก็สิเป็นแตงโม
เส้นนี้ยาวไปฮอดพุ่นบ่ครับนี่
แม่นครับ90กว่าเมตร
อุ้ย
เต็มที่คือน้ำหยดที่ใส่กันตอนนี้คือประมาณนี้ล่ะอย่าให้ไปเลยกว่านี้ถ้าแห้งดันสิบ่พอ
แรงดันมันบ่พอ
แม่น
ที่จริงน่าสิเป็นสองช่วงเนาะ
แม่นถ้าสองส่วนจังซั่นล่ะ เพราะมันก็ติดปัญหาเรื่องนี้ <laughs> สายหัวสายหยังก็จ่อนำแหน่ถ้าตัน นะครับหาวิธีใส่เอาไป
ของให้มันเป็นแนวนี้เนาะสายของให้มันเป็นแนวนี้บ่คือของเขา
แม่นเด้อครับ
อันนี้สวนกล้วยสวนกล้วยยังครับนี่
กล้วยหอมทอง
เบิ่งพี่น้องสวนกล้วยหอมทองครับ เบิ่งพี่น้อง นี่ครับสวนกล้วยหอมทอง นี่กำลังเริ่ม โอ้ต้นนี้ตีออกแล้วต้นนี้
ออกแล้วต้นนั้นกำลังออก
นี่
มันสิใหญ่อยู่บ่ล่ะ
อันนี้นี่ถ้าตีเท่านี้นี่ถามว่าโอกาสใหญ่บ่ใหญ่อยู่ แต่ว่ามันถ้าเอาไว้หลายๆหวีก็บ่ใหญ่
บ่เกิน3 หวี
แมนประมาณนี้
หอมทองค่ะบ่
แมนฮะนี่ บุ
ประมาณ 15ไร่
้ ยครับเบิ่งพี่น้องเต็มเลย โอ้ย อันนี้มาเหมาของเพิ่นบ่หรือว่าจังได โอ้เต็มเลย โอ้ ครับพี่น้องมื้อนี้กับพามาชมสวนนะครับสวนแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลพี่น้องมีหลายแนวครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอลำลาไปส่ำนี้ครับผมขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับผมมื้อนี้บ่าวหนองคายก็ขอลำลาไปส่ำนี้ครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขนะครับเนาะสวัสดีครับ
โอ้ บ่าวหนองคาย
บ่าวหนองคาย